คุณคงเป็นคนที่ชอบอ่านการ์ตูน แล้วก็ติดอยู่กับการ์ตูนชื่อดังเช่น One Piece Bleach Naruto แล้วก็อยากหาการ์ตูนใหม่ๆ แต่ก็ไม่รู้จะอ่านการ์ตูนเรื่องอะไรดี สวัสดีครับ Tongchin Channel วันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า การ์ตูนที่คุณไม่ควรพลาด เรื่องที่ ห้า Leveling Up by Only Eating การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยพระเอกเป็นโรคโรคหนึ่งนะครับที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ไม่ว่าเขาจะกินเค้กขนมปังเนื้อ หรือว่าแม้แต่ผักเนี่ยเขาก็ไม่เคยพอสักที ถึงขั้นที่ว่าเขากินมะเขือเทศเนี่ยวันละพันกว่าลูกเลยนะ แล้วเขาก็อ้วนขึ้นจากมะเขือเทศ เชื่อไหม คนแม่งอ้วนขึ้นได้ด้วยการกินผักอะ เออ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย โค้ชของเขาก็ได้เอาเครื่องเกมเครื่องหนึ่งมาแนะนำให้เขารู้จัก เครื่องเกมเนี่ยคล้ายๆกับ NerveGear ใน Sword Art เนาะ แล้วเขาก็ได้เข้าไปเล่นเกมในนั้น แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็เหมือนพระเอกเรื่องอื่นทั่วไปที่พบเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาค้นพบคลาสลับของเกมนั้นนะแล้วคลาสที่เขาได้เนี่ยคือเป็นคลาสนักกิน เขาจะ level up เขาจะได้ skill ใหม่จากการกินเท่านั้น เนื้อเรื่องมันแปลกดี มันไม่เหมือนกับการ์ตูนเรื่องอื่นๆที่พระเอกแม่ง โอ พี แบบตบเกรียนมอนไปเรื่อยๆจนแม่งเก่งอะแล้วเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะ โดยโดยนิสัยของพระเอกที่แบบเป็นคนน่ารัก เป็นคน nice แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ การ์ตูนเรื่องนี้พระเอกแม่ง โอ พี ขึ้นแน่นอน ผมผมการันตีให้ได้เลยหลังจากที่อ่านมา ยี่สิบ กว่าตอนแล้วนะ เรื่องที่สี่ The Beginning After the End การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในการ์ตูนกลับชาติมาเกิดนะครับ ที่ชาติที่แล้วเนี่ยพระเอกเคยเป็นพระราชามาก่อน แต่โดยการที่เขาเป็นพระราชาเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้มีความสุขกับการเป็นพระราชาที่ต้องแบบปกครองประเทศหรืออะไรเลย แล้วเขาไม่ใช่พระราชาสัวๆนะ เขาเป็นพระราชาที่ได้มาเป็นพระราชาเพราะว่าฝีมือล้วนๆเลย ฝีมือดาบเขาเนี่ย แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย อ่า เขาโดนวางยาพิษแล้วก็ตาย แล้วก็มารู้ตัวอีกทีเนี่ยเขาก็เกิดมาเป็นเด็กเบบีแล้ว แต่ด้วยพล็อตเรื่องนี่มันเหมือนกันของการกลับชาติมาเกิดนะครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยก็ต้องมีความทรงจำจากชาติที่แล้วเนาะ แล้วก็จะ โอ พี ตั้งแต่เด็ก ในโลกใหม่ที่เขากลับชาติมาเกิดเนี่ย เขากลับชาติมาเกิดในโลกแห่งเวทมนต์ แต่ในโลกเก่าเนี่ยเขาอยู่ในโลกแห่งเทคโนโลยีเข้าใจไหม คือเขามีทั้งปืนทั้งรถทั้งเอยอะไรเอย แต่ก็ยังเป็นแบบปกครองด้วยพระราชาอะไรประมาณนั้น แล้วโลกเก่ากับโลกใหม่ของเขาเนี่ยมีเรื่องนึงที่คล้ายๆกันก็คือการกักเก็บมานา ในโลกเก่าเขาจะเรียกว่าพลังชี แล้วด้วยการที่พระเอกเนี่ยกลับชาติมาเกิดในร่างเบบีแล้วมีความทรงจำของโลกเก่าเนาะ เขาก็เอาทฤษฎีของการกักเก็บพลังชีเนี่ยมาใช้ในการกักเก็บพลังมานา แล้วปกติเนี่ยเด็กในโลกใหม่เนี่ยกว่าที่จะมาเป็นนักเวทได้เนี่ยก็คืออายุ สิบสอง สิบสาม เป็นต้นไปเนาะ แต่พระเอกเนี่ย <laughs> มันเสือกกักเก็บพลังมานาแล้วก็แล้วก็ปลุกพลังตัวเองได้ตอนอายุแค่สี่ขวบ แล้วหลังจากนั้นก็เวอร์วังอลังการไปเลย แต่ที่ผมชอบเรื่องนี้เนี่ยเพราะการ์ตูนเนี่ยเขาไม่เล่าเรื่องแบบยืดเยื้อเขาเล่าแบบกระชับสั้นๆแต่แบบสนุกอะมีอะไรให้น่าติดตามตลอดคืออีเวนท์ทุกอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันชวนให้ติดตามแล้วก็ไม่ได้ทำให้คนอ่านเบื่อ เรื่องที่สาม The Legendary Moonlight Sculpture เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คล้ายกับ Sword Art เนาะเป็นโลกที่มีเทคโนโลยีมากพอที่จะทำให้คนเข้าไปเล่นเกมได้แบบเสมือนจริงอะ่ะและในเรื่องนี้เนี่ยตัวพระเอกเองเนี่ยมันจะมีสองเกมไอเกมเก่าเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของทั้งเกมเลยแล้วอยู่ดีๆเขาก็ขายตัวละครทิ้งแล้วเพิ่งมารู้ว่าเคตัวละครแม่งขายได้ราคาสูงขนาดนี้เลยเหรอวะเขาเลยกลับมาเล่นแต่มาเล่นเกมใหม่ที่กำลังดังอยู่ตอนนั้นอะ แล้วด้วยความ เป็น skill พระเอกดวงของพระเอกเนี่ยมันต้องเจอกับเหตุการณ์กับคลาสอะไรก็ตามที่มันแบบไม่ธรรมดาเป็นคลาส rare ของเกมเกมนั้นนะพระเอกก็ดันทุลังได้คลาสนักแกะสลัก <laughs> ด้วยความอาชีพนักสร้างเนี่ยในสายตาคนทั่วไปมันก็คงไม่เก่งใช่ไหมแต่เรื่องนี้ไม่เลยพระเอกแม่งโคตร โอ พี แม่งใช้แบบ skill นักสร้างมาจิ้มมอนมาจิ้มมอนมาตีมอนในดันอะแล้วโอ้โห ผมไม่อยาก spoil เอาเป็นว่าคุณลองไปอ่านกันเองแล้วกัน แต่ผมอยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าการ์ตูนเรื่องนี้เปลี่ยนผู้วาดมาแล้วสองครั้ง ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าสไตล์การวาดของแต่ละคนก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันคุณอาจจะหงุดหงิดไปบ้างแต่เอ้ยเนื้อเรื่องมันเจ๋งจริงๆแล้วด้วยความที่ผมเนี่ยอ่านการ์ตูนแล้วติดใจใช่ไหมผมเลยไปอ่านนิยายเอ้ยนิยายแม่งสนุกกว่าอีกเว้ยผมเลยอยากแบบลองแนะนำให้คุณลองไปอ่านการ์ตูนมันดูก่อนเนาะถ้าคุณคิดว่ามันสนุกเฮ้ยผมแนะนำให้ไปอ่านนิยายเลยมันเจ๋งจริงครับ เรื่องที่สอง Solo Leveling หรือว่า I Alone Level Up เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันแต่ผมว่าหลายๆคนแหละคงยังไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะอ่านเพราะว่าไทยมันเพิ่งเอาลิขสิทธิ์เข้ามาเนาะเอาเป็นว่าผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน คือในในโลกของตัวการ์ตูนเองเนี่ยมันมี gate มีประตูมี warp โผล่ขึ้นมาแล้วแบบมีมอนออกมาไล่ฆ่าคนเนี่ย แล้วคนที่อยู่ในโลกเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยได้ปลุกพลังตัวเองขึ้นมากลายเป็น hunter หรือว่ากลายเป็นนักล่า แล้วทีเนี้ยตัวพระเอกเนี่ยเป็นนักล่าระดับล่างสุดของล่างสุดอะคือกระจอกที่สุดแล้วอะแต่มีอยู่วันหนึ่งครับเขาได้เข้าไปในอ่า dungeon rank D ซึ่งไอ้ dungeon เนี่ยมันมันสมควรจะง่ายเข้าใจไหมด้วยกลุ่มคนที่เข้าไป raid ใน dungeon เนี่ยมันสมควรจะง่ายแต่ไอ้ dungeon เนี่ยดันมีอีก dungeon ลับซ่อนอยู่ใน dungeon นั้นแล้วก็ดันเป็น dungeon ระดับ S ซึ่งทุกคนในปาร์ตี้แม่งเกือบตายกันหมดเลยเว้ย คือเอาจริงๆเหลือรอดกันแค่ สองสาม คนน่ะ หลังจากหลังจาก dungeon จบอะ แต่ด้วยความแบบฉลาดของพระเอกที่แบบมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ก็เลยช่วยคนแบบหยิบมือนึงอะออกมาได้ แต่พระเอกก็ต้องเสียสละตัวเองลงไปใน dungeon แต่เขากลับตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็พบว่าตัวเองยังไม่ตาย แล้วก็ได้ system ออกมาอันหนึ่งที่คนอื่นไม่มี เป็น system เหมือนคล้ายๆระบบเกมที่จะทำให้เขาเก่งขึ้นได้อะ แล้วหลังจากนั้นก็คือแม่งปรับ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 จน โอ พี อ่ะ <laughs> คือมันอาจจะมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะครับ แต่เชื่อผมเถอะครับ ลองเปิดใจแล้วอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ดู แล้วคุณจะวางมันไม่ลงจริง แล้วหลังจากที่ผมติดเนี่ย ผมก็เหมือนเดิมครับ ไม่อ่านแค่การ์ตูน ผมกลับไปอ่านนิยาย ซึ่งนิยายมันจบแล้วเนาะ แล้วก็อยากจะบอกว่า เฮ้ย มันสนุก มันสนุกจริงๆ ลองตามไปอ่านกันดูได้ครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ นี่เป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆ โดยส่วนตัวเลย คือเรื่อง Tondemo Skill De Isekai Hourou Meshi หรือว่า skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกนะครับ คือเรื่องเนี้ย พระเอกก็โดนเชิญไปต่างโลก ต่างโลกอีกแล้ว แต่ ตัวพระเอกเองเนี่ยไม่มี skill ต่อสู้ มันมี skill ในการแบบ ซื้อของจากซูเปอร์อะ คือเปิดซูเปอร์ ไม่ใช่เปิดซูเปอร์สิ คือมี skill ในการซื้อของจากโลกเก่าอะ จากญี่ปุ่นอะ แล้วเอามาใช้ในโลกที่เขาโดน summon ไปอะ แล้วคือตัวพระเอกอะ มันทำอาหารเก่ง แล้วก็จับพลัดจับผลูไปไปมาๆไปทำอาหาร แล้วก็มีหมาป่าเป็นเลียมาขอติดตาม หลังจากนั้นก็มีแบบสลามน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง แล้วก็มีมังกรโง่ๆตัวหนึ่งตามมา ทุกตัวที่ตามมาเพราะอาหารที่พระเอกทำเลยนะครับ แต่อย่าดูถูก skill ของเขานะครับ อาหารที่เขาสั่งมาจากซูเปอร์ทุกอันเนี่ย สามารถเป็น buff ให้กับอ่าคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ แล้วก็ด้วยด้วยเนื้อเรื่องเนี่ย ที่พระเอกมัน โอ พี จากสัตว์เลี้ยงใช่ไหม คือมันก็ไม่ได้แบบหวือหวาตูมตามอ่ะ แต่มันตลกด้วยความละโมบของสัตว์เลี้ยงที่ตัวพระเอกมีเนี่ย อย่างเป็นเลีย อย่างสไลม์เอย อย่างมังกรเอยเนี่ย ไอแต่ละตัวเนี่ยหาแต่เรื่องกินทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ไอ้สามตัวเนี่ย ก็นำพาความชิบหายวายป่วงมาให้พระเอกพอๆกับที่พระเอกเอาอาหารให้มันนั่นแหละครับ ลองไปอ่านดูครับ อ่า การ์ตูนเรื่องนี้ผมเนี่ยติดงอมแงมหนักมากถึงขั้นซื้อทั้งหนังสือการ์ตูนแล้วก็ซื้อทั้งหนังสือนิยายของมันมาอ่าน เอาเป็นว่าการ์ตูนทั้งห้าเรื่องเนี้ยไม่ควรที่จะพลาดสักเรื่องเดียวเลยครับ แนะนำแนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจกับมันดูและลองอ่านกับมันดู สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน และก่อนที่ผมจะจากไปเนี่ยผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์และ Subscribe ช่องด้วย และกดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆที่ผมจะทำมาในอนาคตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ